ก็นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องสวัสดีนะครับแล้วก็ต้องกราบอนุโมทนาสาธุบุญโอ้ยอยู่หน้ากล้องไม่ได้เลย เอาไม่เป็นไรมันจะตอมก็ช่างมันนะครับ แมงกินูนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็นะครับกราบ อนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับแฟนรายการทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นของผมของตีล่าผีแล้วก็ของราตรีสิบสามนะครับ ที่ ได้รวบรวมปัจจัยนะครับทั้งหมดเลยคือเป็นเงินหนึ่งหมื่นเอ้ยเป็นเงินสองหมื่นห้าพันนะครับสองหมื่นสองหมื่นหกหกพันกว่าบาทนะครับนะนำมาถวายให้กับทางวัดถ้ำเหล็กไหลนะครับ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วก็มีสิ่งของนะครับมียารักษาโรคมีอาหารสุนัขนะครับนะเราก็มาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับนะแล้วทีนี้ผมก็อยู่พักที่นี่หนึ่งคืนนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาสำรวจ นะครับ วัดในเวลากลางคืนซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยไม่มีบ้านคน มีแค่วัด แล้วก็สุนัขแล้วก็หลวงตาอาศัยอยู่เพียงรูปเดียวนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้ำเหล็กไหลนะครับไม่ว่าจะเป็น ศาลแม่ตะเคียนศาลปู่ฤาษีนะครับซึ่งบอกเลยว่าใครที่คิดไม่ดี คิดอกุศล หรือคิดที่จะมานู่นนั่นนี่บอกเลยว่าเจอดีทุกราย นะครับนะ เดี๋ยวยังไงนะครับเราก็จะ พาทุกท่านเนี่ยไปสำรวจนะครับนะประวัติไม่ต้องอะไรเลยขึ้นชื่อว่าเป็นวัดขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้องมีอยู่แล้วภูตผีปีศาจนะครับนะ อ่าโอเคนะครับก็ยังไงก็ดูดูดูเต็มไปหมดเลยดูดูทุกคนนะไม่ได้พูดเอานะไอเดียวผมขอพูดหลังไมค์ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอพูดหลังไมค์ดีกว่านะครับเพราะว่าพูดหน้าไมค์ไปนะครับรู้สึกว่า แมงมันจะกวนเหลือเกินนะครับอ่ะนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปลุยนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนช่องสนับสนุนรายการนะครับสามารถโดเนทกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นการสนับสนุนรายการนะครับไม่เกี่ยวกับการทำบุญนะครับบัญชีทำบุญจะเป็นบัญชีต่างหากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาสำรวจกันนะครับไป ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่ แป๊บนึงนะอ่า โอเค อุ้ย ทุกคนครับดู บริเวณโดยรอบนี่คือเป็นป่านะครับ เป็นป่าแล้วตรงนี้คือเป็นเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครเสียงใครในป่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ทุกคนทุกคน มันมีเสียงขู่ครับ มันมีเสียงขู่ อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะ สุปีนานังนะ วันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่นะครับ ข้าพเจ้าไม่ได้มา ลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะครับข้าพเจ้าเพียงแค่ มาพิสูจน์นะครับโลกหลังความตายนะ สถานที่แห่งนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เฮ้ย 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 มืดเงียบ ถ้าไม่มีเสียงหมานะครับ บอกเลยว่า สงัดมากเห่าได้นะลูกแต่อย่าหอน เอาละนะ สุปินานัง จิเจรุนิ ขออัญเชิญ สัมภเวสี ไม่เห่านะไม่เห่านะลูก ไม่เห่านะ เฮ้ยใครเดิน ไม่เห่าลูกไม่เห่า เฮ้ยทุกคนครับ เสียงมันเหมือนมีใครเดินตามผมตลอดเลยทุกคน เนี่ยดูดิพวกนี้มันไม่เห่านะแต่ตัวอื่นทำไมมันเห่า เอองงมาก ไม่เห่าลูกไม่เห่า อุ้ย เนี่ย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  ตรงบริเวณเนี้ย เสียงเดินตลอดเลยทุกคน มันมีคนเดินตามผมอ่ะเหมือนมีอะไรเดินตามผมอ่ะ น่ากลัวมากคือตัวนี้คือป่าเขาทั้งนั้นเลยทุกคนนะ เราไม่รู้ว่า ผีป่าผีเขา อะไรยังไงนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ น่าจะเป็น โอ้โหสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน ปู่ฤาษีนารอดนะครับ เฮ้ย ทุกคนทุกคน ไม่มีลมนะครับสังเกตธง ไม่มีลมนะครับแต่ธงสะบัดทุกคน ทุกคนดูดิ ดูดิ เมื่อกี้ธงสะบัดลมไม่มีทุกคน หยุดไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขนลุกทุกคนขนลุก เราเชื่อนะครับทุกคนเรื่องลี้ลับนะ อุ้ย ทุกคนเห็นธงเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้ลมไม่มีแต่ธงสะบัดทุกคนดู ลมไม่มีเลย แต่ธงสะบัดได้ยังไง โอ้น่ากลัวมาก คือตรงนี้เราจะไม่กล้าลบหลู่เลยนะทุกคนนะ เพราะว่า เห่าทำไมลูกเห่าทำไม มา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  มานี่มา โอ้ยหลอน สงสัยมันยังจำกลิ่นไม่ได้ทุกคน โอ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นเงาเลยไหมทุกคนทุกคน เมื่อกี้มีเงาหน้าใครโผล่มาตรงบริเวณโขดหินทุกคน เฮ้ย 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 เฮ้ยหลอนวะ เมื่อกี้ หน้าคนผมมาชัดๆเลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ยตรงบริเวณเนี้ย ผมไม่รู้จะขึ้นไปดูยังไงนะมันไม่มีทางขึ้นไปเลยนะทุกคน เฮ้ย สุดว่ะ โคตรสุดเลย เฮ้ย ทุกคน โอ้ยตกใจ เหมือนผู้หญิงยืนอยู่ ทุกคนดูสิ โอ้โหดู โอ้แม่ แม่จ๋า โคตรสุดเลยอะ ดูดิ ทุกคน หัวใจเกือบวายเมื่อกี้ เนี่ย เมื่อกี้ มันไม่สามารถที่จะมีคนยืนอยู่ได้นะทุกคนนะ โขดหินเนี่ย แต่เมื่อกี้ผมตกใจแม่ ดู โคตรเหมือนคนเลย โอ้ย ใจผมใจผมจะวายทุกคน เฮ้ย หลอนว่ะ โอ้ยไม่รู้ไอ้เจ้าปอเจ้าตีมันขึ้นไปถ้ำหรือเปล่านะทุกคนมันปล่อยทิ้งผมไว้คนเดียว สองคนนั้นน่าจะเข้าเข้าไปที่ถ้ำนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ถ้ำกันดีกว่า ไป โอ้ยตกใจ ดูนะครับทั้งวัดนะครับทุกคน ทั้งวัดมีเปิดไฟไว้แค่ไม่เท่าไหร่เอง นะครับ หลวงหลวงตาท่านก็นอน นอนไปแล้ว ไม่เห่านะลูกไม่เห่า อุ้ย อุ้ยขนลุกมากสองคนนั้นน่าจะขึ้นไปบนถ้ำแล้วนะเดี๋ยวผมจะตามขึ้นไปนะครับทุกคน โอ้โห ขนลุกเลยทุกคน ขนลุกมากๆ เฮ้ย เฮ้ยตกใจเงา เฮ้ยทุกคน มันหลอนจริงๆนะทุกคนนะ ทำไมเล่นไปอะ โอ้ย บอกเลยว่า กลางคืนเนี่ย ไม่ใช่ที่ที่จะมาแบบเดิน เล่นกันซีซัวเลยอะ เฮ้ย ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  ใครอะไรขาวๆอะไรขาวๆแป๊บนึง เฮ้ยมันเหมือนมีอะไรขาวๆยืนอยู่เลยเจ้ เฮ้ยมีแสงแวบๆเดี๋ยวนะ เฮ้ย ใครเดินตามวะ เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรขาวๆ เมื่อกี้เหมือนเจอแสงอะไรแวบๆ ไปแล้วครับทุกคน โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรในถ้ำอ่ะ ฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มันเหมือนไม่เสียงในถ้ำเหมือนเมื่อกี้ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนขอลงก่อน เฮ้ย ไอ้ตีปอไปไหนวะเนี่ยอย่าบอกมันไม่ได้ไม่ลงมาถ้ำเนี่ย โอ้โหเฮ้ย ทุกคน เสียงเดินชัดมาก เหมือนมีเสียงเดินตามเลย เฮ้ย ดูนะครับทุกคน โอ้ย อันนี้เป็นถ้ำเหล็กไหลนะครับ เอ๊ะ ถ้าปกติไม่ได้อยู่นี่แล้วปกติจะไปไหนอะ โอ้ย โอ้ยดูดิทุกคน อันนี้มันหินงอกหินย้อยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปชม ถ้ำ ตรงบริเวณที่เขาตัดเหล็กไหลกันนะครับ โห ดูนี่ ดูความวิจิตร สังเกตนะครับทุกคนว่าผมจะไม่ลบหลู่ไม่อะไรทั้งนั้นเลย ผมจะนิ่งมากๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ทุกคนครับ ดูดิ เป็นซอกเป็นเงื้อผาเป็น ดู อธิษฐานนะครับทุกคนนะอธิษฐานนะ เผื่อเราจะได้มีบุญวาสนานะครับ จะได้แบบ ครอบครองได้บูชา เหล็กไหลนะครับทุกคน โอ้ย อุ้ย เดี๋ยว ใครเดินตาม ทุกคน โคตรสุดเลย เฮ้ย อันนี้เป็นโป่งอะไรอะ แป๊บนึงนะ ตรงบริเวณนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ทำพิธีตัดเหล็กไหลนะทุกคนนะ เหล็กไหลก็จะไหลลงมา ตามนี้อยู่ ผมบอกงี้เลยนะทุกคนนะ คือผมแบบ มีความรู้สึกปิติยินดีมากเลยนะครับ ที่เราได้มา เจอสถานที่แบบนี้นะครับทุกคน ทุกคนครับในระหว่างที่ผม ได้ถ่ายอยู่นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานนะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะครับว่าขอให้ทุกคนสมปรารถนา อยากอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานไปเลยนะครับทุกคนนะ ขอให้อยู่พื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ ดูอันนี้คือผม อยู่เพียงลำพังนะครับ ในถ้ำนะ คนนะ โอเค จะบอกเลยว่าวังเวงมากสัปปายะมากนะครับทุกคน รู้สึกขนลุกมากเลยตอนนี้ เราจะไม่ลบหลู่ไม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอ๊ะแล้วตีกระปอนไปไหนวะ หรือว่ามันเข้ามาในถ้ำ ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรโผล่มาแวบๆแวบๆโอ้ยไฟ หินงอกหินย้อย ครับ อุ้ย มีซอกเล็กเยอะมากเลยทุกคน ดูนะครับ อันนี้เหมือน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 เขาทำพิธีลนเหล็กไหลป่ะ ผมไม่แน่ใจนะ วันนี้เหมือนปากเสือเลยทุกคนเฮ้ยดูดิ เหมือนปากเสือเลยอะ เนี่ย จอดครับ ไป เฮ้ย ไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นกันดีกว่านะครับ เฮ้ย อื้อหือ อื้อหือ โอ้ย อุ้ย เฮ้ย ดูทุกคน หลอนเอาเรื่องอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ทุกคนครับ บอกเลยว่า บรรยากาศโคตรหลอนเลยนะ ไป เดิน เดินกลับลงไป อือหืออือหือ อือหือ โอ้ย เหนื่อยเลย หอบเลย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้หมาเห่า หมาเห่าอีกแล้ว โอ้ โอ้ โคตรสุดบอกเลย โอเคครับทุกคนก็ มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนนะครับเพราะรู้สึกไม่ไหวแล้วตอนนี้ น่ากลัวมาก นะครับนะ เห็นเงาอะไรแวบไปแวบมาตลอดเลยนะครับทุกคน โอเคครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าจะไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องสนับสนุนรายการนะครับสามารถโดเนทเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอไว้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ